ผมงงอันนี้หน้าเนี่ย
ไม่ยัง อันใด
นี่นี่ยังนี่
ท่ออัดแรงคอสอลอ
คอสลอคอนสีลิงตี
บ้าที่คอนกรีตเสริมเหล็ก
<laughs> จะแล้วว่ามันคอสลอคอนสีลิงเนี่ย
โอ้ย รุ่นคิงคอกบ้าบ่สีได้ลิง
อ้าว เล่นไพ่สบายนี่
เอ้าเว้ย
เฮ็ดยังไงสวัสดีครับป๋า Good morning
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาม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 า
คือ คือตื่นเช้าแท้
นี่
โอ้ยนอนตื่นสายจีพอเลย
จังม่วงอ่ะนี่
อืม
ฮะ
แม่งเถียง
เที่ยงไอ้
อืม
เอาน้ำก่อนเล่นไพ่เถอะบ่เอาน้ำก่อน
มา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 กินข้าวแล้วก่อนเอาไปเอา
ฮะ
กินข้าวแล้วเนี่ยบ่ได้มาเล่นไพ่
มี
โอ้ยจนเที่ยงเนาะ
ป้าดพี่น้องครับ
นอนตื่นกับไปด้วยสวย
หันหน้ามาเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ปาด พี่น้องครับ
แม่ละแสนผลได้เนี่ย
ผ้าเข่าพี่น้องครับนี่คือผ้าเข่าอีสานบ้านเฮาครับ ป้าดหันหน้ามาเบิ่งเนี่ย จะมันคักหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ
ปิ้งไปแข็งไงตำบักฮุงเฮิมมา
ป้าดขออยากขออยากเดี๋ยวนั่งก่อน
เตี้ย มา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 กินน้ำกันเตี้ย
โอ้ ยเอ้าอันนี้ก็บ่ต่ำน้ำกันสินี่
โอ้ยของหวานตัวนั้น
ไปตำกะเละ
ของหวาน
ไปตำกะเละแล้วอีพ่อ
อืม
หงสุก
ถูกดิ
อืม
นะครับ
นี่ตำบักฮุงเฮิม
อืม เรื่องครับ
อันนี้ตำบักฮุงเฮิม
แซ่บอีสาน
อืมกับปิ้งไปแข็งไง
อาหารพื้นบ้าน
ครับ
โอ้ย
ปาด มาขึ้นมันแต่มันดุงอุดร แค่มันเกิดพี่ต้นหน้าแค้นนะครับเพชรเจริญมือ เพชรเจริญก่อสร้าง
เพชรเจริญเพชรเจริญก่อสร้าง
ครับผมทั้งอำเภอบันดุงครับ นะฮะ
ทนายตน
บรรยากาศ ทนายทนายของทนายทนายทนายต้น
เหมือนถนนตายเด้
นะครับ ถนนตายทนายต้นมา
เออเออเดี๋ยวเบาปีนเฝ้า
คุยเจ้ามาแซ่ละปะ
เออ
ฮะซุ่ม
ข่อยปล่อยมันหนีแล้ว
ซุ่มในเกาะ
ข่อยสร้างมันซุ่มมีแต่เขา
อืมผมมีห้องเรือ
มึงเฮาจะเกลือแต่ว่าอันอันซุ่มมีเขาดีนะถ้าไปหาเขานะ
อืมครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับอาหารพื้นบ้านเฮาอีสานมากินข้าวน้ำกันด้วยพี่น้องเด้อนะครับ อืม แล้วภารกิจนี่ก็สิลงไปงานขาวดำเนาะ
ครับ
ไปทางบ้านตาดผู้วงพี่น้องครับอำเภอวาริชภูมิครับ ตำบลคำบิดคำบอพูนละว่าพอพี่เปิ้นพอมาดามเปิ้นพออายหักเปิ้น ตกปลามือนี่นะครับผม
ผู้ลางคนเขาเจ้าเห็นเฮากินจังสีตีเสียง
เออปลา
โอ้ ว่า
ก็คือจังพอมีเงินอยู่เด้อเนาะเหลืออยู่พอได้ใส่อยู่พันสองพันคือพ่อไปกินภัตตาคารมันแล้วซะ
โอ้ยซ้ำสิไปกินอาหารอยู่ภัตตาคารซ้ำสิไปนอนรีสอร์ทก็กินมื้อใดก็ได้นอนมื้อใดก็ได้เด้
อันนี้ได้สั่น
เพราะนี่บรรยากาศปิ้งปลาตำบักหุ่งเงือมปูสาดนั่งกินแต่ห่มควายมันบ่มีขายได้น้ำข้างทางคอยบอก
อืม เรื่องครับบรรยากาศต้นไม้เฮาอยู่ไทยอยู่ห้าเฮาโอ้ยนะครับวานอนวอเตอร์หันหลังใส่มือนี้
เออ หันหลังใส่น้ำดื่มกับน้ำดื่มว่านอนบ่เตอพุ่น
<laughs> เออ ครับผม นะครับกินง่ายๆอยู่ง่ายตามภาษา
แต่ว่าตายยากเด้อ
อืมยังสิได้นะมันแสบพี่น้องเนาะครับน้องเนาะ
อยู่ อยู่ง่ายกินง่ายตายยากบรรยากาศก็ดีๆมีแต่ออกซิเจนได้ตื่นขึ้น
อืม อืมแสบอีสานอาหารพื้นบ้านเฮานะครับพี่น้องครับนะครับมากินข้าวน้ำกับพี่น้องเด้อครับปิ้งปลาเค็งตำบักหุ่ง
อืม
จะเป็นขากหลายนะครับ
มากินข้าวห่วมผ้ามากินป่าห่วมหนองมาเป็นพีเป็นน้องให้ฮักกันแพงกันคนอีสานอยู่ไกลถิ่นไกลบ้านไกลซอง
ครับ อืม
อยู่ไสก็ให้ฮักให้แพงกัน
ครับ
ฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันพี่น้องเอ้ย
เกิดเป็นคนอีสานฮักแพงกันไว้
อืมอืม
อย่าสุไลลืมถิ่มพกพันพี่น้องเก่าอย่าได้ละเผาเสือหันไปย่องผู้อื่นดี นะครับผม ครับผมจักสิทายยังพี่น้องเบิ่งเนาะอาจารย์ป่องเนาะบอกพี่น้องไงเด้อแต่ละมื้อกันคือว่าล่ะช่วงนั้นปีใหม่
อืม
มันยังอยากเรียนการเรียนงานอยู่อาจจะไปทายหลังเวทีมันมีเพลงเขาไปลิขสิทธิ์เขา
มาว่าแล้วครับ
แม่นบ่เฮีย
ครับ
เออกับจะทายสิพี่น้องเบิ่งพี่น้องจะได้มึงรำคาญเขาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยว่าผู้เขาเจ้าอยู่ทั้งเมืองนอกเมืองนาโอ้ยเห็นเจ้าเก่งว่ามาขึ้นหอดบ้านแต่เนาะเสียงว่าเด้อ
อืม อืม อืม
การเด็กจะได้เมื่อปิ้งปลาตำบักหุ่ง
เขาพี่อ้อพี่จอยเนาะทั้งเยอรมัน
อืม
อืม นะครับมาพี่น้องมากินน้ำกันเดี๋ยวทวงเฮือมอย่ายุงสิแล้วจังเพียวอืมบ่แม่นว่าแต่งตัวรู้กินอาหารภัตตาคาร บ่มีดอกจังเพียวแล้วโลด แม่นแทบ เขา
แม่นไปกับบ่อึดเดเสียงอยู่ภัตตาคารกลับมากับบ่แล้วเขาอยู่หน้าคือเก่า
อืม แม่นพี่น้องครับอืมตำหงพี่น้อง
นั่นพญางาหนึ่งเขาไว้ถ่าคือเก่าเด้
อืมอืม
เนาะ
รังเสียงของ อืม อืม กลางคืนมาเปิดไฟ
กลางคืนก็เปิดไฟ
ครับไป ครับ
อยากร้องเพลงก็ร้อง
อันนี้ปลานิ่นป่ะปลา
เฮ้ย
ใส่บางหลังมันดู
ปากเข็ง
อืม
ปากเข็งไงทั้งกาฬสินธุ์
เอาสิเอาเอามาเลี้ยงเด้อปลาเด้อเอา
เอามาเลี้ยงบ่
เสี่ยวมาลงสาเฮา
โอ้ขันมาลงสานั่นย่ามยกนี่ย่ามกินนี่สิบ่ยากน้ำรถเข็นเสียคอบบ้าคนบ่
อืม มันตัวใหญ่ป่ะติ
ไว้สิเด็กโจมขึ้นจากน้องเพิ่นแล้ว
อืมขอบคุณ เค ซี จี King Cobra Go นะฮะปูนเข้มเต็มขูดปูนเข้มเต็มสูตรบริการทุกระดับประทับใจนะครับคุณใจในห้องนะครับผมอืมนะครับกับ กิจเจริญคอนกรีตเนาะป๋าเนาะ
กิจเจริญคุณกีด
อืม คอนกรีต
บูมคอนกรีตด้วย
อืม
ทั้งบ้านนาขาม
อืมอำเภอบุกุดบาก
อำอำเภอกุดบากทั้งบ้านนาขามพี่น้องป้องปลายอยู่ทั้งทั้งบ้านนาขามทั้งกุดบากไปโลด
อืม
คนจังใดมาใจดีแต่เสียงโอ้ยข่อยไปเห็นมือนั้นไป
แม่ลักพอจักเนาะ
เออไปขึ้นงานขึ้นบ้านใหม่เพิ่นเนาะ
ครับ
โอ้ยย่านแต่บ่ได้อยากได้กินจักหยังต่อหยังขนมาอันโต๊ะใหญ่ๆจนบ่มีหม่องว่าง
ครับ <laughs> ครับผมมาพี่น้องมา มากินข้าวน้ำกันท่านแนว
เพิ่นว่าพี่น้องป้องปายมาหานี่โอ้ยจะมันดีอกดีใจว่าซั่นพี่น้องอยู่รอนั่นคือกัน
เนี่ย อืม
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านนี่ไปโลดบูมคอนกรีตทั้งกุดบาก
ครับ
เฒ่าแก่ก็ใจดี
ครับผม
บุญก็ได้มาตรฐาน คนงานก็เป็นตาหักด้วยอยู่หั่น
อืม
ต้าใจอยากเที่ยวไปมื้อละสามเที่ยคันเพราะว่ามันไกล
อืม ห้วยจัดปังว่าเจ๊ละบ่เนี่ย
หืม
มาปวดขี่ยามนี้
มันขัดพระเข่าละบ่
ฮะ มาใส่ อืมพี่น้องครับมาเลยครับเด้อพี่น้องเด้อมาช่วยตะหุ้นกัน นะครับ
เอาไปยังมาจาน
แถวบางคนนี่แถวบางคนมองไหนบ้านนี่จาน
โอ้ขันแถวพังโคนนี่เด้อนี่เด้อพี่น้องอยู่แถวพังโคนบ้านใกล้บ้านไกลแถวพังโคน อ่าแถว ว่าริชภูมิว่านอนนิวาส
อืม
นี่มันใกล้กันอยู่ดอกนะไปที่นี่ครับ
ครับ
เคซีกีห้างหุ้นส่วนจำกัดคิงคอปราโกเด้อพี่น้องอยากได้ปูนผสมแล้วนะครับราคาถูกคุณภาพดีบัดนี้คอนกรีตส้มผสมแล้วนี่มีได้เสี่ยง
ครับ
อยากได้เสาเข็ม
อืม
อยากได้แผ่นพื้นสำเร็จอยากได้ท่อน้ำ พูดนะของเพิ่น
ยังนี่
ท่ออัดแรงคอสอลอ
คอคนสีลิงนี่ดิ
เออเฮ้ยมันบ่แม่น
อ๋อข้อสลอกนี่ครับข้อสลอกเห็นว่าคนสีลิงเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
นี่ยังกัน
คันมันเป็นท่ออัดแรงนี่มันต้องว่าคอเนี่ยต้องคอนกรีตเสริมเหล็กจัง
โอ้
เฮ้ยไปสีลิงมึงเห็นมันนั่นได้เนาะ
ข้างใต้ได้สัน
ได้จับได้
มีหมอกทุกชิ้นด้วย
มันบ่แม่นมอกได้บ่มันไปเฮ็ดหน้าเพราะสิมอกเขาปลูก
ยังสัน
อีหยังนี่ วงเล็บมีมอกโอ้ยบ่
มอกออกกอยังมอกอ
ทุกชิ้นงาน
มีหมอกเว้ยขับว่าหามีหมอกอย่าไปเอาเด้อเศร้าเศร้าเศร้าไปใส่ก็สิหมอกงานเด้อบ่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 เศร้าเศร้าป่าบ่บ่
มัน
อย่าไปสั่งนะพี่น้องเด้อไปไปใส่ก็สิหมอกงานอยู่หั่น
คอยสิเว้าสู่พี่น้องฟังนี่มอกทุกชิ้นงานนี่มันน่าจะเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมทุกชิ้นงาน
ก็ว่าเขาว่าสิหมอกงานอยู่บ่อยู่บ่สั่งไปหมอกงานเศร้าเด้อ
รุ่นคิงเขาบ้าบ่มีหมอกงาน
โอ้
บ้านนี้พี่น้องมีงานหน่อยงานใหญ่ยกบ่ได้ไปบ่ถึงนี่เอาเลยนะครับรถเข็นให้เซาครับ
เออ
หลังคาเหล็กเมทัลชีส
เออ
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านคู่มือนี่เขาเจ้าบ่เอาสังกะสีมันยาก
ครับ
สั่งเลยวัดเง่าอลาดสุดปัดตัดเด็ดลัดง้อมักไล่ใดไปนี่นี่ไปนี่ไปนี่ไปห่างคิงขอบบาเนี่ย
โอ้ที่บ้านห้วยโท่งเนาะ
บ้านห้วยโทง
ตำบลวรนิวาสอำเภอวานรสกลนคร
คือสิโทรไปบ่
เออ
โอ้ยหลายเบอร์ปานนี่มีแต่
เบิ่งเอาโลดเด้อเอา
สองเก้าสามเก้าสามแปดก็มี
ครับผม
โอ้ร้านนี่มีฮอดสี่
ซิวสี่สอง
ศูนย์
เอาแซ่แซ่กินละมั้งกินละ
โอ้ย
โอ้มันบุกตู้อยู่คุณ เอากินข้าวบัดนี้อืม
โทรสั่งได้เลยคนนี้
อืม
บ่ไปก็ได้โทรไปก็ได้
อืม
บ่หาแต่ไปบอกว่าอยากได้เท่านั้นคิ้วอยากได้ปูนสูตรนั่นสูตรนี่โอ้ยคิงขอบบ้าจัดให้
ครับผม
อย่าไปว่าหาแต่ได้ไป
อืมน้ำปองน้ำปลามันนะก็ตำจางเลยนี่
เนี่ย
พี่เสียกบ่ตำเนี่ย
โอ้ยอย่ากินเข้มหลาย
เป็นยัง
มันเป็นโรคตับ
ไต
โอ้ไตบ่เข้ม
โอ้ยอืม
โอ้ยสัมพ่อข่อย
น้ำปลามาในบักหลามา
ลูกตับไป
เอาพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันวันนี้ครับผมในเวลาครับจำนำเออ
จำให้ยังน้ำคุยเลยไปหยังสิบ่หมด
อืม
คุยคำใหญ่ๆมันสิบ่อิ่มบ่
เดี๋ยวบ่ได้พี่น้องหลาย อืมอืม
เนี่ยก็น้ำปลาลงไป
สิลงถ้วยแล้วบ่ต้องสิลงถ้วยแล้วหลด ต้องสิเดี๋ยวข่อยเพราะเขาบ่อยาก
เอา
อืม
ที่น้ำปลาลงไป
ข่อยบ่กินเข้มนะข่อยย่านข่อยเป็นโรค โรคไตบ่
อืม ครับผม
ปกติมันเข้มอยู่แล้วนะ
เอา แต่ปังคุยตรงพี่น้องมึงหลังนะ
เอาหอนๆก่อน
อืม
แต่ละเออ
เขาน่าเตรียมความน้องเอ้ยนะครับมากินน้ำกันนะครับผม
ปาด
ใครปลาเค็งไหม
เอาปลาข่อยเอาเอาจานข่อยเอาไข่ให้เจ้าเด้อ
อืม
มาข่อยซีมเบิ่งกันนะ
อืม
ป้อนไข่เอาไข่ต้องป้อนน้องเด้ตะเกียบ
กิน ครับ มากินข้าวน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับผ้าเข่า
ตับไก่ก็ได้ป้อนน้องไข่ปลาก็ป้อนน้อง
ครับเนี่ยมันแสบพี่น้อง
บัดใหญ่มาซ้ำหมานี่น้อง
อืม โอ้โหจะคว่ำพ้นดิ
โดยจากความคน
อืม
อ่าพี่น้องครับมากินของกันกับผมเขาอยากกินข้าวครับผมก่อนเดินทางไปงานขาวดำทั้งบ้านตาดพ่วง คำบิดคำบอกบริษัทพุ่มครับผมบ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องจะว่ากันนะครับเด้อไทยพี่น้องเบิ้งจักกีทายอย่างนอกจัดป่องเนาะช่วงนี้มันยังอยากงานอยู่เพราะนั้นลงโตยังแลนเดินทางตลอดดูพี่น้องครับผมมีโอกาสเดี๋ยวจังจีเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู้น้องเบิ้งแบบเป็นกิจจลักษณะครับผมบ๊ายบายครับ
เบิ่งหยังเพิ่นก็เบิ่งดอกเพิ่นฮักเพิ่นแพง
อืมขอบคุณครับ
บ่ดีเพิ่นก็ว่าดีบ่ม่วนเพิ่นก็ว่าม่วนย้อนเพิ่นฮัก
ครับครับผมครับ